อ่ะถึงแล้ว
พี่เบ ฉันน่ะทำผมตั้ง 2-3 ชั่วโมง ทำไมพี่ไม่เข้าไปนั่งรอในร้านน่ะ
พี่ไม่ว่างอ่ะพี่ต้องเอาพัสดุไปส่งไหนจะต้องไปทำธุระที่ธนาคารอีกอ่ะ
แน่ใจนะ ไม่ใช่แอบนัดสาวไว้นะ
หืมแค่บิวคนเดียวนะพี่ก็ปวดหัวแทบแย่แล้ว โอ๊ย
นี่พี่ด่าฉันเหรอ
โอ้ยหยอกเล่นหยอกเล่น <laughs> โอ๊ยพี่ต้องไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเสร็จธุระแล้วพี่กลับมาหานะโอเคไหม บาย
ไอ้เบ อย่าให้ฉันรู้นะว่าแกแอบนอกใจฉันอะแกเจอดีแน่ โอ๊ย คิดจะท้าทายอำนาจมืดฉันเหรอ ผัวเฮงซวย ทำไมไม่รับสายวะ บิวโอ๊ย ยายกี้
ฉันเอง
โอ๊ยแกทำอะไรของแกเนี่ยเจ็บนะเว้ยเกิดฉันหัวคว่ำขึ้นมาเนี่ยทำยังไง ถ้าหน้าของฉันพังอ่ะแกจะทำยังไง
ดุจังเลยนะ ไปกินลังแตนที่ไหนมาเนี่ยหรือว่าทะเลาะกับผัวมาปะ
ทำไมแกรู้
นี่อย่าบอกนะว่า ผัวแกมีชู้อะใช่ไหม
ใช่ แกรู้ปะฉันอยากจะร้องไห้อะ เมื่อวานฉันไปเจออะไรมา ที่รักขา มิวอยากกินหม้อไฟอ่ะพาไปกินหน่อยสิ
ไม่ไปแล้วที่รัก ผมเหนื่อยทำงานมาทั้งวันแล้วขากลับรถก็ติดอีก ไม่ไปไหนนานแล้ววันนี้
ทำไมต้องเสียงดังด้วยอ่ะไม่ไปก็ไม่ไปดิ
คุณอยู่บ้านคุณจะไปรู้อะไรคุณรู้ไหมว่าผมทำงานแต่ละวันมันเครียดขนาดไหน พอแล้วผมจะไปอาบน้ำ
ฉันว่านะผัวแกมีคนอื่นแล้วแกเนี่ยกำลังจะโดนผัวทิ้งเชื่อฉันสิ
เห็นไหมแกคิดเหมือนฉันเลยอะ ฉันไม่ยอมแพ้หรอก
แล้วแกจะเอายังไงต่อ
ฉันก็วางแผนจับผิดผัวไง ถ้าช็อกบนเบาะมันหายไปแล้วก้นใครเปื้อนช็อกเนี่ย ฉันก็จะได้รู้ไงว่าใครที่มันเป็นชู้กับผัวฉัน
ถ้าแกจับได้อะว่าผัวแกมีชู้อะแกอย่าใจอ่อนล่ะฟ้องเรียกเงินไปอัพหน้าใหม่มีเมียดีๆสวยๆขนาดนี้ยังจะกล้านอกใจอีก แกอย่าไปยอมนะ
มาแล้วจ้ะ
ทำไมเพิ่งมา
เอ้าก็พี่บอกแล้วไงพี่ไปทำธุระทั้งสองที่
แล้วทำไมโทรไปไม่รับสาย
<laughs> เออพี่ลืมเปิดเสียงไว้อะ
อย่าไปเชื่อนะบิวที่ผัวแกปิดเสียงเนี่ยก็เพราะอยู่กับผู้หญิงคนอื่นเชื่อฉัน
แล้วนี่อะไรฉันเอาช็อกทาไว้ทำไมมันหายไป แสดงว่าต้องมีคนมานั่งใช่ไหมบอกมาได้เบ บอกมา
ใช่บิวแต่มันไม่ใช่แบบนั้นนะบิวหยุดมโนไปเองได้แล้ว
นี่ไงหลักฐาน ผมยาวขนาดเนี้ยผมผู้หญิงชัวร์ แกแอบไปมีอะไรกับคนอื่นใช่ไหมแกบอกมาได้เบบอกมานะบอกมานะ
โอ๊ย บิวผมเจ็บ
บอกมา
บิว เลิกประสาทได้แล้วมันไปกันใหญ่แล้วนะเนี่ย
บิวโมโหกบเกลื่อนแน่แกอย่าไปยอมนะ
บิว ถ้าเชื่อเพื่อนแบบนี้ก็ไปอยู่กับเพื่อนเลยไหมขนของไปอยู่กับมันเลยไม่ต้องไปอยู่กับผม โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยบิวทำแบบนี้ทำไมเนี่ย
ก็แกอยากนอกใจฉันทำไมอ่ะไอ้เบ้ไอ้ผัวเลว
โอ๊ย
เบ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
ทำไมลงไปนอนกับพื้นแบบนั้นล่ะ แล้วตกลงเลือกได้หรือยังว่าจะกินอาหารร้านไหน
นางนี่เป็นใครทำไมต้องนัดกินข้าวด้วย หรือว่ามันเป็นชู้คุณไหนบอกมาสิ
บิว แกดูนั่นดิ
ไอ้เบ้ไอ้ชั่ว ชู้แกใช่ปะทำไมแกกล้าเอาชู้มาเปิดตัวแบบนี้ฮะ
บิวผมเจ็บนะเนี่ย
ฉันเอาช็อกทายไว้ที่เบาะของคุณเนี่ย ก็เพื่ออยากรู้ว่าคุณให้ผู้หญิงคนไหนนั่ง แล้วตอนเนี้ยสีช็อกมันก็ติดอยู่ที่ก้นนางนี่เต็มๆไหนจะแก้ตัวยังไงพูดมาสิ
แก้ตัวไม่ไหวแล้วมั้งแบบเนี้ยนอกใจแน่นอนฟันธง
โอ๊ยฉันรู้แล้วไม่ต้องย้ำวันเนี้ย ฉันจะเอาเลือดผัวชั่วๆของคุณเนี่ยออกให้ได้เลย
เดี๋ยวก่อนนะ เบ นี่แฟนเธอเหรอทำไมดูน่ากลัวจัง
ที่ฉันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าแกไงแย่งผัวฉันอะ ทำไม แก่แล้วมันหาผัวไม่ได้หรือไงเลยต้องมาแย่งผัวคนอื่นเขาอะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะคะ แย่งผัวฉันว่าไม่ใช่แล้วล่ะค่ะคุณน่าจะเข้าใจผิดแล้วล่ะ
เข้าใจผิดเหรอหลักฐานเนี่ยก็ออกจะชัดเจนว่าคุณเนี่ยนั่งซ้อนท้ายผัวฉันมาถ้าฉันไม่เอาชอล์กไปทาไว้บนเบาะฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าเบเนี่ย มีรสนิยมที่ชอบคนอย่างนี้มากกว่า แล้วคุณจะมาแต่งงานกับฉันทำไมบอกมาดิทำไม
อย่าไปยอมนะบิวเขานอกใจแกแบบเนี้ยฟ้องหย่าเรียกเงินให้หมดตัวเลย
คุณ ผมว่าคุณเงียบไปดีกว่าถ้าคุณไม่รู้อะไรจริงอ่ะ
คิดว่าฉันกลัวคุณนักเหรอ ฉันทำแบบเนี้ยเพราะว่าฉันสงสารบิวช่วยเพื่อนน่ะเข้าใจไหม
เดี๋ยวนะ นี่มีใครอยากฟังฉันอธิบายไหมว่ารอยช็อกเนี่ยมันมาได้ยังไง
โอ๊ย
หัวหน้า ลุกไหวไหมครับ
ขาฉัน
ไปโรงพยาบาลดีกว่าครับ มาเดี๋ยวผมเอากล่องไปเก็บให้ก่อนนะครับหัวหน้ายืนรอแป๊บนึงนะครับ มาครับ กรอบผมไว้นะครับ กรอบผมไว้นะครับ
นี่ ถ้าคุณไม่เชื่อนะก็ไปดูกล้องวงจรปิดที่โรงพยาบาลได้เลยนะ
อย่าไปเชื่อนะบิว
อ๋อ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเบเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะรีบไปรับแฟนไปกินหม้อไฟฉันก็เลยอาสาเลี้ยงแทนคำขอบคุณที่เบช่วยฉันน่ะ นี่คุณไม่รู้เหรอว่าเบอ่ะเขารักคุณมากขนาดไหน
จริงเหรอเบ
เคลียร์กันเอาเองก็แล้วกันนะฉันไม่อยากยุ่งแล้วแล้วก็ไม่อยากเลี้ยงแล้วด้วย ไปละ
ไง มีอะไรจะพูดอีกไหม
ก็ เพื่อนมันยุ
บิวแกอย่ามาโทษฉันนะแกเป็นคนวางแผนเองทั้งหมดฉันแค่สนับสนุนอะ
นี่ ที่เรื่องมันเป็นแบบนี้ ก็เพราะว่ามันเกิดจากการที่คุณไม่ไว้ใจผม และแถมยังมีเพื่อนคอยยุยงอีก คุณเชื่อเพื่อนมากกว่าเชื่อผมด้วยซ้ำ ผมว่าเราคงไปต่อด้วยกันไม่ได้แล้วล่ะ
เบ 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 โอ๊ย เพราะแกคนเดียวเลยอายุฉันอะ
เออไม่โทษตัวเองเลยเนาะ ถ้าแกโทษฉันเนี่ยงั้นเราก็เลิกคบกันไปเลยดีกว่า
เฮ้ย กี้ โอ้ย เสียทั้งแฟนเสียทั้งเพื่อน ไม่เหลือใครสักคนเลยเหรอวะเรา โอ้ย โอ้ย